สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเมนูอาหารของเราวันนี้นะคะ ก็จะแกงป่านะคะแกงป่าทอดมันนะคะ นี่ค่ะทอดมันนี้เราจะเอามาแกงป่านะคะก็จะมีอะไรวัตถุดิบของเราก็มีนะคะปลาทอดมันนะคะ แล้วก็ถั่วผักยาวนะคะ กระชาย น้ำตาลทรายน้ำปลา ใบกะเพรา พริกตำนะคะ นี่นะคะเราใส่เครื่องปรุงรสลงไปในนี้ทีเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูแนะนำนะคะเรามาตำในครกนะคะครกที่เห็นนี้นะคะ นี่นะคะที่เห็นค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่เราก็ตำอย่างนี้เลย นะคะวันนี้เราก็ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาพริกแกงเนี่ยนะคะใส่ในกระทะนะคั่วก่อนนะคะแล้วก็ใส่ด้วยน้ำเปล่านะคะแล้วปรุงรสไปนะคะแล้วค่อยใส่ ทอดมันนะคะทอดมันลงไปนะคะปลาทอดมันนี่คือเอาทอดมันอะเอาน้ำตั้งนะคะให้เดือดแล้วก็ปั้นเป็นกลมๆลงไปในหม้อแล้วก็ช้อนขึ้นมาเพื่อเราจะให้เขาสุกแล้วเพื่อเราจะเอามาแกงนะคะอันนี้แกงป่าทอดมันนะคะค่ะไปทำกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำไปได้แล้วก็บอกบอกวิธีทำนะคะว่าใส่อะไรบ้างอะไรบ้างนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะค่ะไปได้เลยจะไปทำที่เตาหนึ่งนะคะ ค่ะอันนี้เราก็ลงกระทะนะคะก็เอาคั่วพริกแล้วก็ใส่น้ำใส่ถั่วนะคะใบกะเพรานะคะเราก็จะใส่ที่หลังนี่ค่ะแซ่บเลยนะคะ ต้องให้น้ำเดือดนะคะ ค่ะให้เดือดเดือดก่อนนะคะ เดือดแล้วให้ผักนิ่มๆจ้ะนี่แหละค่ะแบะแดงเลย เราใส่เราตำพริกไปด้วยนะคะพริกสด ตำพริกสดไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราพอเดือดมากปุ๊บนะคะ เนื้อถั่วก็จะนิ่มนิ่มปุ๊บเราค่อยใส่ใบกะเพราไปนะคะ กระชายก็ขึ้นอยู่นี้นะคะ นี่ค่ะเนื้อ นี่นะคะเนื้อทอดมันนะคะ กินขนมจีนก็ได้นะคะ เราปรุงรสเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เดือดอีกหน่อยนึงนะจ๊ะแล้วค่อยใส่ ใบกะเพราไป ก็เป็นเมนูแนะนำนะคะสั้นๆคลิปสั้นค่ะ โทษค่ะ ไฟไม่ค่อยแรง บนกระทะใหญ่หน่อยนะคะ เราก็ใส่ใบนี้ไปนะคะใบกะเพรา ใบใหญ่นะคะแต่ นี่นะคะ คนขึ้นมานะคะ นี่เนื้อปลาทอดมันนะคะ ร้อนๆเลยนะจ๊ะร้อนๆเลยจ้า อืมโอเคค่ะ คิดว่าจะเผ็ด เติมปลานิดนึงนะคะ นี่ค่ะสุกเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือ แกงป่านะคะ แกงป่านะคะทอดมันนะคะแกงป่าทอดมันก็เป็นคลิปแนะนำสั้นๆก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ